สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญพารวย มลทกาญคนเดิมนะคะ น้องแกมชาแนลเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้อากาศเดินทางมาที่ สถานปฏิบัติธรรมนะคะ ปู่เทพเนาะค่ะ อากาศเพิ่งมีโอกาสได้เดินทางมาครั้งแรกนะคะ ที่สถานปฏิบัติธรรมที่สถานปู่เทพนะคะ หลายๆคนก็จะรู้จักปู่เทพที่หลักกิโลเนาะค่ะ ปู่ก็แม่นนะคะ ให้โชค FC นะคะ หลายงวดหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้ได้เดินทางมาที่ ศรีสะเกษนะคะ ก็ได้มาตามแนวทาง ปู่เทพฝาก FC นะคะ <laughs> ไม่หยัง
พา FC ล่มมันแล้ว
บ่พา FC หัวซักบ่
เพราะว่าคนหนึ่งก็ สามสี่ช่อง
คนละสามช่องคนละสองช่อง ผมสองช่อง
นะ
ผมสาม
ผมหาไปแล้ว
ครับ
เขาหลายก็มูแต่
สวัสดีค่ะ ปู่มลทกาญพารวยค่ะ
จ้า
ไลฟ์สดว่าไลฟ์สดว่า
ไลฟ์สดจ้า หักเลยเนาะอีหลาห้ำแพง
สวัสดีค่ะครูค่ะ
สาธุครับ
เจ๊ ตู่พารวยจ้า
เจตู่พารวยเนาะ
สีสนอ
ลุงไก่ Channel ครับ
บ่าวอีสานที่แก่น
อ่ะวันนี้มากันหลายช่องนะครับ
หมดยังได้เข้ามากันยัง
ตั้งด้วย
พร้อมยัง
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นี่เฉยๆนะ
มาไว้ ข้างหน้าก็ได้
นี่บังไหม
ครับ
ไม่
บังไหมไม่บังเนาะ
ไอ้พองออนซอนถิ่นอีสานครับ ฝากเนี่ยฝากตัวนั้นด้วยครับ
ฝากเนื้อฝากโต้
ครับ
ฝากเนื้อฝากโต้น้ำคือกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวทิ้งกล้องไว้นี่ก่อนเด้อ
ทีมเลยบ่
ที่พี่น้องครับ
ว่า
ปู่เทพห้วยทับทัน
อ่ะสาธุ
อย่าสับสนนะครับ
อย่าสับสนนะครับ
นะครับ
อันนี้คือปู่เทพห้วยทับทัน
เบิดแล้วบอกว่าขอนั่งนี่เลยกระสัน นั่งไกลๆน้องเฮานี่แหละ
อ๋อพี่ เลยเขา
เห็นบ่นี่
เข้ามาไหม
นี่
ฮะ
มือปืนด้วย
มือปืน
มือปืน
งั้นเราก็เข้าทางเลยเข้าเรื่องเลยเนาะ
เข้ามาบอก
ก็ขอเจริญสุขนะครับ เจริญธรรมไปยัง FC ตามสื่อต่างๆนะครับ ที่นี่ก็คือทิพย์สถานปู่เทพครับ บ้านธรรมะเมตตาธรรม บ้านเลขที่ 28 หมู่ 15 บ้านกะทิ ตำบลปราศาสตร์อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้ยินดีกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมถ่ายทอด ในการเสี่ยงทายเนาะ
ค่ะ
เสี่ยงทายหวยรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ก็ขอเจริญสุขไปยัง FC ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องของหนุ่มบาสชาแนลเนาะ
มาครับ มาครับ
มาครับ
ไม่ว่าจะเป็นอ้ายพองพองนะครับ
มาครับ
มนตการพารวยเจ๊ตู่พารวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่าวอีสานที่แก่น
ครับ
ลุงไก่ชาแนล ช่องขุมทรัพย์พญานาคมณีชาแนล และพี่ใหญ่ของเราคนสุรินทร์ทีวีครับ
มาครับ
ป้าโยโคราชเพชรพารวย พานุกรเพจจริงนะครับ แล้วก็น้องแกมพารวย รวมทั้งหมดวันนี้
น้องแกม Channel
ทุกๆเพจทุกๆช่องก็จะประมาณ 40-50 ช่องนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ที่เข้ามาดูที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการถ่ายทำในวันนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 25 มกราคม 2567 นะครับ ฉะนั้น ก่อนอื่น นะครับ ก่อนอื่นปู่ก็ขอแนะนำตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากแม้น หวยรัฐบาลจะเข้า หรือไม่เข้า กราบขอขมาแด่ผู้รู้ด้วยนะครับ อย่าดราม่าปู่เทพ แล้วก็อย่าดราม่าแฟนเพจไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ทุกๆสื่อทุกๆช่องนะครับ ที่มาติดตามหวยรัฐบาลไทยในการเสี่ยงทายในวันนี้ หวังว่า FC ทุกๆช่อง ที่ยังไม่เคยมาเห็นปู่เทพ ไม่ว่าจะเป็น เจตู่พารวยครับ ไม่เคยมาเลย มลทกาญพารวยก็ไม่เคยมานะครับ
ค่ะ
จากนั้นทุกช่องเคยมากันแล้ว บางท่านก็เคยเห็นปู่เทพในช่องต่างๆ วันนี้พี่ใหญ่นำทีมโดยคนสุรินทร์ทีวีครับ
ครับผม
ได้พาพี่ๆน้องๆเข้ามาร่วมนะครับ ถ่ายคลิปนะครับ ลงช่องสื่อออนไลน์ ให้พี่น้องทั้งประเทศทั้งโลกได้รู้จักปู่เทพ งวดนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ซื้ออะไรก็ได้ครับ ให้มี 6 ซื้ออีหยังก็ได้ให้มี 6 นะครับ
ให้มีหก ครับ
งวดเมื่อกี้มันก็เข้าไปแล้ว 61 โดยไม่ได้กลับนะครับ เข้า 78 ไม่ได้กลับ หากแม้นบุญกุศลพี่น้อง FC ที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ หากแม้นบุญนะครับ ท่านวิรูปักโข นะครับ หัวหน้าพญานาค หากแม้นมีบุญกุศลที่อยู่เคียงข้างปู่เทพอยู่ ก็ขอให้ทุกช่อง ที่มาทำคลิปในวันนี้ จงแตกบึ้มแตกบึ้มนะครับ ขอให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน
สาธุพี่น้อง สาธุเด้อพี่น้องพิมพ์สาธุมากันเยอะๆนะครับ
มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกัน หากแม้นไม่ออกปู่เทพต้องกราบขอขมาด้วยนะครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยมันจะออกตัวไหนครับ แต่อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่น้องที่ทำสื่อมวลชนด้วย อย่าคอมเมนต์สิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะครับ คอมเมนต์แต่สิ่งที่ดีๆ ใครคอมเมนต์ว่าสาธุ ขอให้ท่านหมดหนี้ หมดสินครับ
สาธุนะครับ
เล่นอะไรก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี6 นะครับ
ครับ
ขอให้มี6เริ่มต้นอยู่ที่66ครับ
6 6
6 6
6 6
6 6
66นะครับ67
6 7
6 7
68
6 8
69 พิเศษนะครับ
6 9 9 9
99 พิเศษ99นะครับ
9 9
หวยปู่เทพนะครับลุ่มน้ำห้วยทับทันอย่าสับสนนะครับ ปู่เทพลุ่มน้ำห้วยทับทันครับ ที่นี่คือสถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานปู่เทพเราให้หวยเสียงทายสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ จงใช้วิเคราะห์ดุลพินิจนะครับอย่าเชื่อจนต้องงมงายนะครับใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจที่เราจะซื้อคำดูในกระเป๋าเราว่ามีเงินไหมพอที่จะซื้อไหม ยังไงก็สนับสนุนรัฐบาลนะครับ รัฐบาลให้เล่นแล้วเราก็ต้องเล่นอย่าเล่นหวยใต้ดินเด้อ นะครับปู่เทพบอมี่หยังสิฝากเด้อนะครับหากแม้นบุญกุศล ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ลูกหลานสายยานพญานาค ที่อยู่ทั่วทิศที่ ของท่านวิรูปักโข ผู้เป็น หากแม้นมีฤทธิ์มีเดชก็เกื้อกูลเบิกบุญเบิกทรัพย์จากเมืองบาดาลให้พี่น้องได้ปลดหนี้เปลื้องสินหากแม้นปู่เทพยังมีชีวิตอยู่พวกท่านต้องรวยรวยครับ
สาธุสาธ
สาธุ สาธุ
ุ
เลขปูได้มายังไงปูเลขงวดนี้
เลขปู่นะครับ ก็ สายยานพญานาค สายยานพญานาคส่งให้บอกว่างวดนี้ ซื้ออะไรก็ได้หนูเอ้ย ให้ มี6 6ครึ่งคำว่า6ครึ่งนับตั้งแต่65ไม่เอานะ65ถึง60ไม่เอา
ครับ
นะครับไล่ตั้งแต่66 67 68แล้วก็69กลับก็จะเป็น99ถ้าเป็นหวย3ตัวจะเป็น 696 969 ซื้ออะไรก็ได้ให้มี6ครับพี่น้องเห็นชัดเจนไหม
ครับสาธุ ชัดเจนครับ
ชัดเจนเลยครับ 66 67 68 69 99
ตัวรอง 31
696
ตัวรอง
969
31ทำไมต้องมีตัวรองนะครับ วันนี้หนุ่มบาสชาแนลถามแล้วว่าทำไมต้องมีตัวรองใช่ไหม
ครับ
ครับ
ทำไมซื้ออะไรก็ได้ทำไมให้มี6วันนั้นหลังจากปู่ไหว้ครูบูรพาจารย์เสร็จครับ มีเด็ก มันมาฟ้อนลำตรงนี้ความฝันนะครับ
ครับ
แล้วมันชูนิ้วขึ้น3นิ้วอย่างนี้ นะครับแล้วก็เลข1ผมก็บอกว่าตายแล้ว เราปล่อยเลขไปแล้ว ซื้ออะไรก็ได้ให้มี6ทำไมมี31เข้ามานะครับ ทำไมต้องมี31เข้ามา หรือว่าจะเป็นวันเด็กวันที่13มกราคม 2567 หรือเปล่าพี่น้องอย่าทิ้งนะครับเลขวันเด็กฝากไว้เป็นการบ้านฝากไว้คิดซื้อไม่ซื้อนะครับใช้ดุลพินิจคิดเอาว่าเลข31วันเด็กมันจะมาไหม ขนาดเลข61วันครูยังมาได้
ครับ
7บวก8ก็เป็นวันครู7บวก9ก็เป็นวันครูนับกันแล้วเป็น16เหมือนกันนะครับ7 9บวกกันเป็น16เหมือนกันแต่งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ ให้มี6 นะครับ
ให้มีหกครับ
หากแม้นพี่น้องสายยานพญานาคสายบุญ นะครับ
กลับหัวแล้วตัวนั้น
หากแม้นสายบุญ
กลับหัวแล้ว
นะครับชอบ ผลการ เสี่ยงทายหวยรัฐบาลไทยนะครับ พี่น้องก็ใช้3ตัวเลยนะครับ696หรือ969ปู่ไม่สามารถจะวงกลมให้ได้นะครับเพราะเลขมันมาสวย นิ้วมือยาวนิ้วมือสั้นไม่เท่ากันบุญกุศลเกิดมาไม่เหมือนกัน
ครับ
ทำยังไงเราถึงจะได้เอาทรัพย์ จากภพภูมิ นะครับภพภูมิตั้งแต่ อดีตชาติมาใช้ บางคนก็เป็นหนี้เป็นสินนะครับบางคนก็ไล่ทำคลิป คลิปก็ไม่ขึ้นนะครับคนติดตามก็ไม่มีเหนื่อยล้าท้อถอย หากแม้นพี่น้อง FC ท่านใดๆที่ดูคลิปในช่องต่างๆกดให้กำลังใจผู้ที่มี ติดตามน้อย กดดู กดให้กำลังใจให้พี่ๆเขาด้วย
ครับ
วันนี้มากันทุกช่องนะครับทุกช่องเลยรวมแล้ว
ครับ
40-50 ช่องเนาะ
ครับ
ใครมีอะไรจะถามปู่เทพบ้างไหมเอ่ยครับ
ปู ขอเบอร์โทรหน่อยครับบอกว่าขอเบอร์โทรปู่หน่อยจะมารักษาอะไรนะเหยียบ
หลายๆอย่างใช่ไหมครับ
หลายๆอย่างครับ
หากแม้นพี่น้องที่ดูอยู่ตอนนี้เกิดปัญหาธุรกิจล้มธุรกิจเพนะครับ หรือว่าอยากจะมาอาบน้ำมนต์อยากจะดูดวงหรือว่าจะเป็นกระดูกทับเส้นนะครับตรวจฮวงจุ้ยอ่ะไม่มีคนที่จะปรึกษานะครับก็โทรปรึกษาปู่เทพได้ที่เบอร์โทร 085 381 9700 ครับ
ครับ ขอเขียนให้หน่อยปู่ มีปากกา
085 381 9700
เขียนไว้หลังตัวเลขเหรอครับ
เขียน เขียนข้างล่างตัวเลขก็ได้ครับ
ล่างเลย
พอไหมล่ะ
พอไหม
บ่ได้มันน้อยครับ
มันน้อย
นี่ค่ะเต็ม
หน่อย
ครับ
เขียนทั้งเอียงอะไรมั้งเอาทั้งเอียงความผิดนั่นแหละครับ 0
085
5
381
1 7
9700ครับ
ครับ
พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ถ้าวางอย่างนี้
อย่างนี้เอาแคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อนนะครับ
ครับ
อันนี้คือเบอร์โทรนะคะเบอร์โทร
ถ้าวางอย่างนี้
เบอร์โทรเด้อ
ครับถ้าวางอย่างนี้ก็คงจะเห็นกันนะครับ
ครับนี่คือเบอร์โทรนะครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้ ค่ะอาจารย์
อ่ะ
0853819700 เป็นเบอร์โทรปู่เนาะค่ะ
เป็นเบอร์โทรปู่เทพเลยไม่มีเงินก็มาได้นะครับ
ครับ เบอร์โทร ครับ
ฟังเลยนะครับบู โอเค
085 381
เตรียมแคปกันเลยนะครับ
9700
แคปแคปแคป
ครับ นี่มานี่ก็คือตัวเลขเด็ดแล้วทีนี้
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีหก
ครับ
หากแม้นปู่เทพยังมีลมหายใจอยู่พวกท่านต้อง รวยรวยครับ
รวยทุกคนครับ
ถ้าเชื่อสายยานพญานาค ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีในวันที่1 กุมภาพันธ์เนาะ
ครับผม
2567 ฝากเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง
ครับ
FC ที่ดูอยู่ทั่วโลกนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
มาพิมพ์สาธุกันเด้อ
คุณปู่มากจ้าสาธุสาธ
ขอฝั่งนึงนะ
ุสาธุ
FC เด้
ครับโอเค
จ้า
อสาธุครับ
เอาครับผมเอา นะครับผมแคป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 
แคปไว้ครับ
แคปมาดิแคป
ไม่ได้เลย
แคปเลย
หน้าจอไว้นะครับ
ได้ครบแล้ว
ไปถ่ายได้ไหม ผมบังไม่ถ่าย
696 969 6 6 6 7 6 8 6 9
เอาไปเลยครับเนี่ย ดูเลย
9 9แล้วก็31
นะครับคุณผู้ชมเด้อนี่เด้อเบอร์โทรครับแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้
แลนหก
ส่วนตัวเลขปิ้งนี่
อะไรปิ้ง
ปิ้งปิ้ง เห็นไหมนี่คือวิ่งวิ่งหกวิ่งหกวิ่งหกพี่น้อง วิ่งหกเด้อ
จุกกัน
วิ่งหันหันโหลดงวดนี่หกนี่ ปูมั่นใจเด้ปู่เทพมั่นใจนะครับในงวดนี้ปู่เทพมั่นใจนะครับ6
ปู่มั่นใจธรรมดาไม่ได้แบบต้องมั่นใจ
มั่นใจแห้งหลาย
ครับ
ต้องมั่นใจเห็น
ขอน้ำแน่
โอ้คอน้ำแน่ครับ ตายไป
อะไรคะ
อ่ะนะครับจะพาเอฟโอพาคุณผู้ชมนะครับมาส่
เห็นปู่ บอกว่าให้ส่องดูอะไรนะคะปู่
องเลขส่องเลข นี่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 
30 นะครับตัวนั้นข้างบน
โอ้
นี่นี่นี่
ปู่ว่าให้ไปส่องเบิงอยู่มันเป็น
ครับ
นี่
ยังก็ค่ะปู่อ่างอะไรนะคะปู่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่นี่
เพราะงูใหญ่มันขึ้นมาเกี่ยวครับ
ไหนเห็น
โอ้
ไหนเห็นเป็นตัวใด
ขึ้นมาเกี่ยว
บ่าวสากทำคลิปได้หลายหมื่นแล้ว
โอ้
ครับ
นี่
ขึ้นมาเกี่ยวอ่าง
นี่
ครับ
เตีย
นี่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 ขึ้นมาเกี่ยวนี่นี่ขึ้นมาเกี่ยวอ่างตรงนี้นี่แล้วเป็นตัวเลข
ครับ
บ่
เนี่ยเห็นบ่30
เอ้าทำไมดูมันเหมือนเลข2ค่ะ
เลข2เลข
แต่นี่3บักตัวบักไง 30ค่ะเนี่ยถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยเลข30เลย
3 3บ่ อ๋อนี่
ตัวใหญ่มากเนาะ
ตัวคือใหญ่แท้
ข้างล่างก็คือกันเลย
ข้างล่างก็เหมือนกัน
ข้างล่างก็คือบักคาปู
นี่ไงนี่
เจ้าเบิ่งดีๆไป
นี่
เบิ่ง
อ๋อเจตูมาละเจตูมา
เจตู้มาบ่เอ้า
พวกเจ้าทำไมไม่ดูพวกเจ้าว่าหยังนี่พวกเจ้าว่าหยังนี
โอ้มัน
่
ใหม่เนาะ
มันบ่น้อยดื้อมันนอนมาเลยดิน่ะ
ใส่มองไหนมันนอนมากอยู่ใส่
นอนมากบ่ใช่
เนี่ย มันนอนมาเลยดินี่
บ่
วับวับ
6
ตีลังกามาเลยเนาะ
บ่ 6คือ9 เจ
นอนมาเลย
บ่หกกับเก้าเนี่ยมันนอนมาเลยนอนมาเลยเด้อ
เออมันนอนมาเออแม่นนี่หลีคือความเจ้าว่า
วับ
ใส่อยู่หมองใด
อ๋อคือเป็น
นั่นเก๋ FC เบิ่ง
นี่บ่
เจคือจังมีตาแล้วก็มีปากแท้
นี่บ่
ก็นั่นละเบิ่งดีๆมูเจ้าเบิ่งดี
มันนอนมา
จ้า
ๆข้างล่างคืออะไรข้างล่างมังหันคือหยัง
ไม่ได้
ข้างล่างคืออะไรหรอ
เขาก็ต้องมาเบิ่งหม่องนี้ <laughs> เบิ่งหม่องนี้นี่มันงามมาก
ใส่
แล้วก็เป็นตาเลยเจเนาะ
เออ
เออ
สองตาแล้วก็ปาก
บ่แม่นหมองนี้นะบ่นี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 ่
แมนหม่องนี้ก็แมน
แมนแต่ว่าให้ดูตรงนี้ม
หม่องนี้ก็แมนแต่ว่าหม่องันี้เพิ่น
นเตะตาเจ๊ตู
เอาไปหลายแล้วหม่องนี้มันเตะตาข่อยนะ
โอ้เสียตาเลย
แต่แล้วก็เลข 3ตัวใหญ่ค่ะพี่
เออนั่นนะ
ว่า
30
เออแต่ว่าหม่องอยู่กลางนี่มันเป็นหยัง หมูเจ้าเบิ่งคักๆเด้อ 360หรือ 390ข่อยใบให้ซ้ำนี่
เลข6 โอ้ แมนแมน
360 390
แม่นแต่ว่า
อยู่ตรงกลาง
ถ้าตามที่เขาเคยเห็นเนาะสายย่านพญานาคเนาะถ้าเป็นจังซี่นี่ออกสามตัวเด้
ออกแตกสามตัวเลย
แม่น
ปาดอีทอ
มันศูนย์สิมาอีหลีบ่เหรอ
ศูนย์มาอีหลีติ
มาศูนย์มา
บ่มาเดี๋ยวเบิ่งซื้ออะไรด้วยเนี่ย
หก หกเด้
ข้างล่างก็
ศูนย์แม่นเนาะ8
ข้างล่างก็30เด้นะ
60เด้ 60บ่
ข้างล่างก็30เด้นะ แต่ว่าทางนั้นเป็นสองนะข่อยเบิ่งนะแต่ว่า230
บ่
โอ้แต่ว่าที่เห็นชัดกันนี่แหล้ว303ตัวบักใหญ่แหมแล้วก็เลข0แหม
แต่นี่ข่อย แม่น แต่ว่าอยู่กลางนั่นน่ะอย่าถิ่มเป็นเด็ดขาดนั่นล่ะตัวปริศนาตัวที่เพิ่นสิบังหมู่เจ้า
อืม
ใส่ตัวนี้เลยอันนี้นี่นี่นะนี่นะ
นี่ล่ะปริศนาน้อยๆเนี่ย
ไหนส่องมันคักๆก่อนนะ
เบิ่งคักๆผัดออกมาผัดสิไปนำเจตูมาซองเนี่ย
เออ เอา นี่บ่
สามตัวติ
โอ้
เอาให้ FC ฟังซอยกัน 390 360
เอาให้เบิ่ง ให้เบิ่งซอยกัน
ระวังระวังแต่นี้มันนอนมาติ
มันนอนมานี่ละโตปริศนา
เจ๊ตู่ว่า 96ไหม
ก็เหมือนมากเลย ไม่
เจ๊ตู่ว่า
9ก็ไม่9ก็6ค่ะ
ฟันธงให้หน่อยสิ
ก็ฟันธงไปแล้ว360หรือว่า390
บ่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
360 390
มันนอนเลยมันนอนไง
จ้าก็มันนอนมาแล้วเพราะว่าปกติแล้วเคยเห็นอยู่ ของปู่ขาวแบบนี้มันออกสามตัว แต่ตัวเลขมันจะนอนแบบนี้เลย
มันคือเลยค่ะ
สวยมากเลยเนี่ย
ว่า
นั่นแหละง่ามมิลีเมืองเนี่ย
แม่แต่ว่าเลข30น่ะมันตัวใหญ่คักเนาะค่ะ
แม่เลข 30ข้างล่างกับ302 30
แต่ว่าข้างบนเจ้าเบิ่งเลข3ดูพุ่นน่ะ
ใส่
นี่เลข3
โอ้เอ้ยใหญ่
นี่3แล้วก็นี่เลข0เนี่ยตัวใหญ่มาก
มนตการ ถ้าปกติแล้ว ถ้าจะตีแต่30เลย คือคนที่ไม่มีดวงเขาไปซื้อด้วย มันจะบังตาซ้ำนี่
ค่ะ
คือสำหรับสายย่านพญานาคเพิ่น
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือองค์ปู
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติว่า30นี่
อืม
ถ้าผู้เพิ่นมีดวงนี่เพิ่นสิมองเห็นปั๊บเลย
นี่ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาต
แมน ผู้เพิ่นมีดวง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เอามีดวงบ่ไผมีดวงพิมพ์มาเด้อ
ถ้าผู้มีดวงนี่สิมองเห็นปั๊บเลย360หรือ 390 นี่
ดูในกล้องยิ่งสวยนะนั่นน่ะ
บางคนเขาก็จะดูเป็น56 59บางคนเด้สำหรับบางคนเด้อตัวนี้
ให้ดูเอาด้วยนะคะ
ตัวนี้อาจจะเป็น5เหมือนน้องบาดว่า ตัวนี้อาจจะเป็น6เป็น9ตัวนี้เป็น3เป็น0อันนี้เฮาก็แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
ค่ะ
แต่ปูกับเบิงคือกันแม่นบ่ค่ะ
ครับเบิ่งอยู่แนมอยู่
นั่น มันงามดีปูน่ะงาม
FC เห็นตัวไหนคอมเมนต์มาเลยนะคะ
ขึ้นมาเกี่ยว
บ่
เพราะว่าปู่กำลังจะวางศิลาฤกษ์ในการทำพญานาค
นี่อ่ะ
นะครับ
อ่ะทีนี้ก็คือ
ใช่เหตุผลก็เลยสั่งให้บ่าวสาคากาโรดเนาะเข้ามาถ่ายทำคลิปได้วันสองวันคนดูยอดหมื่นแล้วแหละหมื่นหมื่นหมื่นไปปลายแล้วมั่งหรืออะไรไม่รู้เนี่ย
ครับ ครับ
เฉพาะคลิปตัวนี้เลย
จ้ะ
นะครับ สายยานพญานาคหากแม้นมีบุญก็ดูกันเอาเอง
ค่ะ
นะครับ จะขึ้นหรือไม่ขึ้นจะทำหรือไม่ทำแล้วปู่จะได้วางศิลาฤกษ์อยู่ไวๆนี้นะครับ ในการทำพญานาคองค์โตๆขึ้นมา
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้แหละนะครับ
แต่ก่อนตัวเลขที่ขึ้นนี่ก็คือว่ามีงูมาเกี่ยว
มาเกี่ยวก่อนที่มันจะขึ้นเป็นสีขาว
ค่ะ อันนี้เป็นสีขาว
อันนี้สีขาวคือขึ้นเอง
ตัวนี้สีขาว เพราะว่าผมบ่นว่า ท่านปู่วิรูปักษ์
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ผู้เป็นใหญ่ของเมืองบาดาล ผู้เป็นใหญ่ของหัวหน้านาคราชนะครับ ผมก็เลยหลังจากงานไหว้ครูบูรพาจารย์ คนสุรินทร์ทีวีก็มาสื่อทุกช่องก็มา ผมก็เลยอธิษฐานว่าหากแม้นสายยานพญานาค หากแม้นบุญกุศลปู่เทพมี ขอให้หวยที่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
หรือที่ปู่ให้เนี่ยถ้ามันตรงกัน ขอให้มันออก
ค่ะ
เราจะได้ทำให้ท่านจริง ๆ ละ ก็เลยมีงูขึ้นมาเกี่ยว
อืม
เงินพองูขึ้นมาเกี่ยวปั๊บมันก็ขึ้นตัวเลขเนี่ย
ขึ้นตัวเลขสีขาว
ครับขึ้นตัวเลขขึ้นมาแล้วก็ขึ้นตัวเลขขึ้นมาขึ้นตัวเลขขึ้นมาแล้วก็ขึ้นตัวเลขขึ้นมา
ค่ะ
ตัวกลางนี่แหละ
ค่ะ
มีเจ๊ตู่คนเดียว
ค่ะ
ที่เห็น ปู่เทพเห็นแต่ไม่บอกนะเนี่ยเห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
ให้ดู
ปู่
ให้
เอง
เทพ
ดูเอาเอง
ปู่เห็นแล้วแต่บ่บอก
เงียบ
ก็สังเกตเบิ่งว่าจะมีคนเห็นบ่ภายในหมู่นี่
ให้สายยานเขาครับใช่คนที่มาเนี่ยให้สายยานเขามองเอาว่ามีใครเห็นอะไรบ้างไหมตัวนี้มันนอนนะ
อืม อืม จ้า
มันไม่ตั้ง
ค่ะ
เลข6เหมือนเลข9เหมือนกันเลยแต่ตัวนี้จะเป็นเลข อะไรหรือเปล่าไม่พูดนะ ตัวนี้อะไรหรือเปล่าดูเอาเองนะครับอยู่ที่สายบุญ
ค่ะ ค่ะ
หากแม้นบุญกุศลที่เราจะเอาทรัพย์สินในอดีตชาติเรา มาใช้ก็ขอให้พี่น้องเฮงปังรวยกันทุกคนครับ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุครับสาธุสาธุ
อ่ะ
สาธุ
ครับ
เอาพี่น้องกับเบิ่งเอาเนาะจ้า
แต่ตัวเลขปู่ก็ให้มาแล้ว
โอ้ข่อยก็ว่านอนมา
ให้มาแล้วครับ
เจตูว่านอนมานอนนอน
ตรงกับเลขปูบ่
ตัวใดนอนมา
นอนตัวไหนตัวไหนนอน
ป๊าดบ่เก้ากับหกแล้วตัวน่ะเห็นแต่โดนแล้วเห็นแต่ว่าหังสังเกตเบิ่งอยู่ว่าจะแม่น
อืม ว่าใครสิท่วงแน่
จะมีคนเห็นนำบ่จังซี่นะ
อืม
บัดนี้ก็คิดอยู่ว่าสามอยู่ทางนี้นี่เจตู่เคยเห็นอยู่อั่นอยู่เฒ่าเพิ่นเนาะ
อืม ครับ
เลขตัวใหญ่แล้วก็เลขตัวใหญ่แล้วก็จะมีเลขตัวน้อยอีกแต่ว่าตัวน้อยนี่คือเป็นตัวปริศนา ตัวปริศนานี่หมายถึงว่า
อืม ครับ
คนที่มีดวงจังจะเห็นจังซี่แหม
ครับจังสิเห็นอืม
แม่นค่ะ จ้านั่นล่ะ
ครับ จริงๆอ่ะ
ไปใกล้มันบ่เห็นดิพี่
ตัวนี้ 6อยู่แล้วแหละ
ค่ะหกแล้วค่ะ
ตัวนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะตัวบนอีกก็ไม่รู้แล้วแต่จะดูเอา
ครับ
อ๋อเนี่ยถ้าดูฝั่งนี้มันจะเป็นเลข9 อันนี้ก็เป็นเลข6กับเลข 9 9669อันนี้คือตามสายตาที่เห็นเนาะ
เบิ่งดี แม่น แม่นเพราะว่านี่เด้เพราะว่าเพิ่นจะมาจังซี่เนาะมาจังซี่แล้วเพิ่นก็จะลงจังซี่
แม่นจ้ะ
อันนี้ก็จะไปจังซี่
ครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ล่ะ
8
แปด
ใช่ไหม
ใช่ค่ะแปดจ้ะ
ดูเอา
8 8 6 8 9ป่ะ
มันซื้ออะไรก็ได้มี6อยู่ในนั้นแหละ
ปูเล่าใบให้แล้ว
ครับ
อ๋อนี่ไงก็ตรงกับเลขปู่ 68 86นี่
ใส่
ถ้าพ่อเราปล่อยแมน
ไง
อ๋อ
เต็มเต็มเลย ทั้งสองเม็ดเลย
มันก็ติด6
อืม
อืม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 
ไปแล้วอย่าลืมกลับด้วยนะ
อืม
68
เอาหมุน
ครับ
86 เนาะ
หันหันหันเบิ้งหน่อยๆอ่ะหันให้มาเข้ากันกับตัวนี้เอ้ยสุดยอด
สุดยอดนะส่องเพิ่นกล่องเพิ่น
สุดยอด
<laughs>
สุดยอด
สุดยอด
กล่องเพิ่นมันก็สุดยอด
อ่ะโอเคอ่ะขอบคุณหลาย
เห็นชัด ชัดเจนมากค่ะพี่น้องคะ
อ่ะขอบคุณผู้ถือครับ
ขอบคุณผู้ถือด้วยค่ะเด้อมนทการค่ะมนทการ
ผู้ถือ ค่ะ ก็ต้องเอ่ยชื่อผู้ใดผู้ถือ
มนทการ
เออขอบคุณมนทการนะ
มนทการขอบคุณมนทการ
<laughs> มนทการเด้อ
ค่ะ
เด้
ขอบคุณหลายเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อค่ะ
จ้า
ขอให้ FC เฮงปังๆขอบคุณปู่มากๆนะคะ
สาธุครับสาธุครับ
ขอบคุณครูครับขอบคุณครูครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับคุณผู้ชม
พ่อปูเราฟันไป